นอกจากนี้ยังมีสารสกัดอะไรพิเศษอีกไหมคะ
ค่ะก็มีสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะคะ
อ้าวตัวนี้ช่วยอะไรเอ่ย
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสุดยอดด้านสารต่อต้านอนุมูลอิสระเลย ซึ่งเราจะไปช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวที่แบบว่าเสื่อมสภาพให้กลับมาดีดังเดิม
อืม อ๋อ
นอกจากจะเป็นเซรั่มที่มาจากสองทวีปแล้ว เขาก็ยังช่วยบำรุงหน้าเราได้ถึงชั้นเซลล์ผิว
อ๋อ
ก็คือได้ถึงเซลล์ผิวด้านในเลยใช่ไม่ใช่แค่ผิวด้านนอกคือบางคนอาจจะคุ้นชินกับการที่แบบผิวด้านนอกใช่ไหมทำให้เราขาวกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แค่ขาวแต่ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แข็งแรง
ข้างในเลย อ้อๆค่ะค่ะ อืม อ้อๆคือส่วนใหญ่คุณผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ที่เขาบำรุงผิวหน้าเนี่ยที่เราบอกอุ๊ยทำไมแตะไปแล้วหน้ามันดูลื่นๆจังอันเนี้ยเขาเคลือบแค่ผิวภายนอกนะเขาไม่ใช่ว่าดูแลถึงระดับเซลล์ผิวลึกถึงข้างในแต่ว่าตัวนี้คือลึกถึงเซลล์ผิวข้างในเลยแล้วจอ่ยแอบได้ยินมาว่าตัวนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช ค่ะ
Amelia Serum เขาช่วยในเรื่องของการที่คล้ายๆกับฟิลเลอร์ด้วยปะคะเพราะว่าเขาจะบอกว่าทำให้ร่องแก้มตรงนี้เนี่ยมันตื้นขึ้นด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าไปกระตุ้นตรงด้านส่วนของคอลลาเจนในชั้นเซลล์ผิวก็จะทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยหายร่องแก้มของเราหายไปด้วย
อ่า อ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋อ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดอะไรพิเศษอีกไหมคะ
ค่ะก็มีเรียกว่า galactomyces ค่ะใช่ก็เป็นสารสกัดที่อยู่ในกลุ่มของเปปไทด์นะคะซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวอย่างสม่ำเสมอเท่ากันทั่วผิวหน้าอืม
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อถ้าคือถ้าคือเราหน้าขาวแต่ว่าขาวเป็นกระด่างกระดางบางจุดมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหม่เออแต่ว่าตรงนี้เขาช่วยได้ทำให้ผิวของเราขาวใสแบบสม่ำเสมอ
บางจุด <laughs> ใช ใช่แล้วก็ช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยค่ะ
อ้ออ้อ อ๋อ